มีนาไม่ผ่านอีกใบแดงต้องรับผิดชอบทั้งผู้บริหารทั้งพนักงานทั้งองค์กร ตรงนี้คิดว่าจะผ่านไหมฮะ
เชื่อมั่นครับแต่ทุกคนจะต้องมุ่งมั่น คือ โฟกัสในเรื่องของปฏิรูปเป็นอย่างจริงจังคือเดินบนถนนเส้นนี้นะฮะอย่าวักแวกอย่าออกนอกถนนอย่าออฟโรด เดินบนถนนเส้นนี้นะครับ เดินไปตามแผนเนี่ยผมเชื่อมั่น
สมมุติว่าขาดทุน เกิน สองหมื่น ล้านถือว่าล้มเหลวไหมฮะ
ถ้าดูตามแผนที่เสนอนะฮะ มันขาดทุน สามหมื่นสองพัน เพราะฉะนั้นอันนี้ดีกว่าเป้า
สถานการณ์แย่ที่สุดเนี่ยถึงขั้นขาดทุนเท่าไหร่นะฮะ
สามหมื่นสองพัน
ในปีห้าแปดเหรอฮะ
อืม
ถ้าไม่กำไรนี่อาจจะใบแดง
ก็แล้วแต่ผู้ประเมินครับ
แล้วแต่ผู้ประเมินนะฮะ คุณจรัมพรจะเสียใจไหมถ้าเขาประเมินว่าไม่ให้ไปต่อ ไม่ให้ผ่านให้ใบแดงคุณจรัมพร
ไม่เสียใจครับเพราะเป็นเป็น อำนาจและสิทธิของผู้ที่ประเมินครับ